โอ้ยเก่งจังเลย ได้มาไหมอู้ได้มาได้มาอู้เก่ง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  ไม่มีรางวัลให้เขาเลยเหรอ หรือว่ามีรางวัลไม่ได้ โอ้เดี๋ยวค่อยเอารางวัลทีหลังเหรอโอ้มีตังเก่งจังเลย
ไม่ต้องใช้รางวัลมีตังค์ เล่นด้วยความเต็มใจไม่ต้องรางวัล
โอ้โห
เหนื่อยแล้ว
อากาศยิ่งร้อนลิ้นห้อยเลย กินน้ำกินน้ำ เพิ่มพลังอะไรน่ะฮะ จิโอเพิ่มพลังก่อน กินน้ำก่อนร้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 อน
เดี๋ยวเรา
พี่ยูโรไม่รู้พี่ยูโรเล่นไม่เป็น มาเร็วมาเร็ว ได้อะไรอีกเลย
ไป
อ๋อเนื้อไก่ อกไก่เหรอลูก ได้กินอกไก่เหรอ <laughs> อกไก่
เหนื่อยแล้ว
ไหนอกไก่อ่ะ อกไก่อยู่ไหนเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว นั่นแหละ
เอาอีกอันสิ อันหมูหัวหมูอุดอุดเขาอะอยู่ไหนหัวหมูอุดอุดอะนู่นอะ หัวหมู อุด อันนี้เขาชอบอันนี้มีตังอ่ะ เขาชอบหัวหมู อันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ อันใหญ่ๆอยากเอามาได้ไหมโอ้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 หลุดปาก ใหญ่เกิน <laughs>
โอ้ยสไลเดอร์ สไลเดอร์สไลเดอร์
เหนื่อยแล้วเหรอลูก เอาพี่ยูโรเอาต่อพี่ยูโรเอามาเร็ว อ่ะ ห่วงมากเลยอันนี้นี่ไปเอาของเขามาเล่นอีกละ
สไลเดอร์สไลเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
มาเอ๊ะสไลเดอร์เล่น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 
เดี๋ยวก็โดนหรอกเดี๋ยวพ่อก็โดนหรอกดูลูก ดูไหมนะว่าของใครมาดู
เอาสไลเดอร์ สไลเดอร์เร็ว
รู้ไหมว่าของใคร
นี่
พี่ยูโรเล่นอะไร
เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยูโรกับมีตังนะคะ เอา เอายิ้ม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  ยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูโรมีตังนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย